สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง RMUTP Live นะคะ ในช่องทางของ YouTube วันนี้นะคะเราก็เดินทางกันมาถึงวันพุธของสัปดาห์แล้วก็ไม่อีกแค่ไม่กี่วันหลายๆท่านก็จะได้หยุดพักผ่อนนะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะเข้ามาถึงกันแล้ว เพราะฉะนั้น สอง episode ปิดท้ายในวันนี้ค่ะ ฝนนำเรื่องราวของผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะคะ ในการจับกุมฆาตกรต่อเนื่องชื่อดังได้ ถ้าใครจำได้ฝนนำเรื่องราวของเท็ดบันดี้เนี่ยมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่เคยนำเรื่องราวของผู้ที่อยู่เบื้องหลังการดำเนินไปของเรื่องนะคะ จนไปถึงการจับกุมตัวฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ได้ก็เลยจะนำมาฝากกัน เพราะว่าเป็นสอง episode ปิดท้ายส่งท้ายปีแล้วก็ไม่อยากเอาคดีอาชญากรรมหนักๆมาฝากคุณผู้ฟัง ก็เลยเลือกเอาคดีที่เกี่ยวข้องแล้วก็ดูจะสร้างสรรค์จรรโลงใจมาฝากคุณผู้ฟังสักนิดนึงนะคะ เรื่องราวของนักสืบคนนี้นะคะ เป็นนักสืบชื่อดังค่ะ ที่เขาดังในยุคหนึ่งเก้าแปดสอง ในยุคนั้นก็เรียกได้ว่าฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยมีอยู่เยอะมากเลย และนักสืบคนนี้ก็นำไปสู่การจับกลุ่มตัวฆาตกรชื่อดังได้ถึงสองรายด้วยกันนะคะ อย่างที่บอกค่ะย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าแปดสอง เนี่ยยุคนั้นเกิดเหตุโสเภณีสาวหลายคนเลยนะคะ ถูกฆ่ารัดคออย่างโหดเหี้ยม แล้วก็นำศพไปทิ้งที่แม่น้ำกรีน จนได้มีการตั้งฉายาฆาตกรรายดังกล่าวว่านักฆ่าแห่งแม่น้ำกรีนนะคะ ตำรวจนะคะตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษนำทีมโดยสองนักสืบมากความสามารถที่มีนามว่าโรเบิร์ตเครปเพและเดฟไลเคิลนะคะ เวลาผ่านไปกว่า สี่ ปีค่ะ พวกเขาทั้งสองยังจับคนร้ายไม่ได้ จนกระทั่งนักสืบทั้งสองได้รับจดหมายจากฆาตกรต่อเนื่องชื่อดังค่ะ ที่มีนามว่าเท็ดบันดี้ อาสาจะช่วยเจ้าหน้าที่เป็นคนจับกลุ่มตัวผู้ร้ายนะคะ ด้วยความเก่งกาจและความมุ่งมั่นพยายามแบบไม่ลดละบวกกับเทคโนโลยีทันสมัยในสมัยนั้นนะคะ ในการพิสูจน์หลักฐานเนี่ย รวมไปถึง วิทยาศาสตร์สุดท้ายก็สามารถจับกุมฆาตกรต่อเนื่องรายนั้นได้ ทั้งยังกดดันให้ฆาตกรต่อเนื่องอีกรายสารภาพผิดในคดีที่ตัวเองได้ก่อด้วยนะคะ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ค่ะ โรเบิร์ตเครปเพเนี่ยเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษที่รัฐวอชิงตันตั้งขึ้น เพื่อไล่ล่าฆาตกรต่อเนื่องที่สังหารหญิงสาวไปแล้วกว่า สี่ ราย ก่อนจะนำศพไปทิ้งที่แม่น้ำกรีน จนตั้งฉายานามฆาตกรดังกล่าวว่านักฆ่าแห่งแม่น้ำกรีนนะคะ โดยทีมนี้ค่ะจะสำรวจหาเบาะแสทุกอย่างเพื่อติดตามการจับกุมตัวคนร้ายมาให้ได้ อย่างไรก็ดีนะคะ ย้อนกลับไปผ่านเวลาล่วงเลยผ่านมากว่า สี่ ปีแล้ว ชุดนี้เองก็ไม่สามารถจับกุมฆาตกรต่อเนื่องได้ แถมยอดผู้เสียชีวิตก็พุ่งขึ้นไปกว่า สี่สิบแปด ศพ ทุกคนนะคะ เรียกได้ว่าทำงานท่ามกลางแรงกดดัน แต่ก็ไม่มีใครท้อถอยค่ะ แม้ว่าจะคว้าน้ำเหลวมาโดยตลอดก็ตาม แต่แล้วค่ะจู่ๆวันหนึ่ง เดฟไบเคิลเนี่ยเขาเป็นนักสืบดาวรุ่ง ก็ได้รับแจ้งข่าวจากโรเบิร์ตนะคะ ผู้ที่เป็นหัวหน้าชุดว่ามีการติดต่อเข้ามาของเท็ดบันดี้ ซึ่งหากใครจำได้เท็ดบันดี้ก็คือฆาตกรต่อเนื่องชื่อดังเหมือนกันค่ะ เขาได้เขียนจดหมายมาว่าอยากให้ข้อมูลเกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ โรเบิร์ตนะคะ พอได้รับการติดต่อมาก็ขมวดคิ้วเลยค่ะ เพราะว่าเท็ดบันดี้นั้นคือฆาตกรต่อเนื่องชื่อกระฉ่อน เจ้าของคดีฆ่าข่มขืนหญิงสาวไปมากกว่า สามสิบหก ราย ตัวเท็ดเองนั้นก็ถือว่าเป็นคนฉลาดคนหนึ่งนะคะ แถมเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์หน้าตาหล่อเหลา แถมเป็นนักโทษที่มีดีกรีเรียนจบมหาวิทยาลัย ทำให้เหยื่อผู้หญิงหลายคนหลงเชื่อเขา ก่อนจะถูกเขาล่อลวงไปฆ่าข่มขืน ซึ่งขณะนั้นเองเท็ดก็ถูกจับกุมอยู่ในเรือนจำรัฐฟลอริดากำลังรอการกำหนดโทษประหารชีวิต และเขาก็เขียนจดหมายหาชุดปฏิบัติการพิเศษที่กำลังไล่ล่านักฆ่าแห่งแม่น้ำกรีนอยู่ โดยย้ำว่ามีเบาะแสที่จะช่วยจับกุมตัวฆาตกรสุดโหดเหี้ยมรายนี้ให้ได้ โรเบิร์ตและเดฟนะคะ ตกลงไปพบกับเท็ดบันดี้ระหว่างนั่งเครื่องบินนะคะ โรเบิร์ตก็นึกย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้า เจ็ดสี่ นะคะ ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ย ขณะนั้นนะคะ ราวๆสักตีห้า เขาเพิ่งได้รับเป็นนักสืบแผนกฆาตกรรมได้เพียงแค่สองสัปดาห์ ในตอนรุ่งเช้าของวันนั้นเองนะคะ เขาได้รับเหตุแจ้งว่าได้พบศพหญิงสาวสองรายถูกฆ่า แล้วก็นำศพมาทิ้งในทะเลสาบแห่งหนึ่ง โรเบิร์ตตรวจดูที่เกิดเหตุอย่างละเอียด และก็สืบสวนตามรอยนะคะ จนทราบว่าเหยื่อผู้เสียชีวิตทั้งสองรายนั้น ทางญาติเนี่ยได้มาแจ้งความไว้ว่าได้หายตัวไปหลายเดือนก่อน นักสืบหนุ่มนะคะก็ติดตามเบาะแสจนไปพบว่าศพหญิงสาวทั้งสองคนไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันค่ะ แต่ถูกนำศพมาทิ้งจุดเดียวกัน โดยมีพยานเห็นว่าทั้งคู่นั้นขึ้นรถโฟล์คสวาเกนคันเดียวกันโรเบิร์ตลุยหาหลักฐานเพิ่มเติม จนพบข้อมูลพยานว่าชายคนที่มักจะชวนหญิงขึ้นรถโฟล์กไปนั้นมีนามว่าเท็ดนั่นเอง นี่คือเขานึกถึงเรื่องราวของเท็ดบันดี้ในอดีตนะคะ ว่าเขาก็เคยได้รับข้อมูล แล้วก็ตามสืบสวนคดีของเท็ดอยู่ด้วยนั่นเอง ข้อมูลนี้นะคะทำให้โรเบิร์ตนั้นนั่งค้นหาข้อมูลของเจ้าของทะเบียนรถโฟล์กนะคะในรัฐวอชิงตัน ซึ่งแน่นอนว่ามันมีจำนวนมากมายมหาศาลเลย แต่เขาก็ไม่ลดละความพยายามค่ะ เขาสืบจนรู้ว่าไอ้หนุ่มที่ชื่อเท็ดที่ขับรถโฟล์กสวาเกนนั้นเป็นบุคคลที่ต้องสงสัยชอบขับรถโฟล์กนะคะตระเวนไปรับตัวหญิงสาวจนถูกพบเป็นศพในทะเลสาบมีชื่อจริงๆว่าเท็ดบันดี้นั่นเอง นักสืบหนุ่มมาทราบว่าตัวเท็ดนั้นถูกจับกุมตัวได้โดยตำรวจจากรัฐอื่นไปแล้ว หากจะสืบคดีนี้ต่อไปก็มีทางเดียวก็คือต้องไปพบตัวเท็ดเพื่อรีดเอาคำสารภาพออกมา แต่งานนักสืบค่ะในยุคนั้นก็ทำให้โรเบิร์ตนั้นปลีกตัวออกไปไม่ได้ พอเขาได้รับจดหมายของเท็ดเนี่ย ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่โรเบิร์ตจะไปถามเท็ดอีกครั้งหนึ่ง ว่าเขาเป็นผู้ก่อเหตุฆาตกรรมหญิงสาวทั้งสองคนหรือไม่ หากเท็ดรับสารภาพคดีดังกล่าวก็จะปิดตัวลงได้สักทีนะคะ ตลอดระยะเวลากว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ โรเบิร์ตไม่เคยลืมผู้เสียชีวิตทั้งสองคนนี้ได้เลยนะคะ เขามุ่งมั่นว่าวันหนึ่งจะไปบอกกับญาติผู้เสียชีวิตว่าเขารู้ตัวฆาตกรดังกล่าวแล้ว จริงๆแล้วนะคะ คุณโรเบิร์ตเนี่ยไม่เคยอยากจะเป็นนักสืบหรือตำรวจนอกเครื่องแบบเลย เขาเรียนแล้วก็มุ่งมั่นจบด้านตำรวจมาโดยหวังว่าจะได้ใส่ชุดเครื่องแบบเหมือนพ่อของเขา แต่เพราะนักสืบแผนกอาชญากรรมที่จริงๆแล้วเนี่ยแผนกนี้งานค่อนข้างหนักและเครียดค่ะ จึงทำให้มีตำรวจเนี่ยเข้ามาทำงานแล้วก็ย้ายออกอยู่บ่อยครั้ง หัวหน้าแผนกเองนะคะจึงต้องเลือกตำรวจหนุ่มๆมาปฏิบัติการในตรงนี้ โดยหวังว่าการจบใหม่ความไฟแรงเนี่ยจะทำให้ผ่านอุปสรรคงานหนักๆไปได้ ตามประวัติของคุณโรเบิร์ตนะคะมีวุฒิปริญญาตรีนะคะ ขณะที่เป็นตำรวจสายตรวจได้เพียงไม่กี่ปีค่ะ เขาก็ถูกเรียกไปเป็นทหารเกณฑ์ไปรบในสงครามเวียดนาม ที่นั่นนะคะ โรเบิร์ตทำงานเป็นสารวัตรทหาร ได้ประสบการณ์ในการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุมากมาย แล้วก็เป็นเหตุผลให้โรเบิร์ตเนี่ยถูกเรียกตัวไปทดสอบในฐานะนักสืบ เพราะว่าเขาผ่านสนามการสืบสวนการเก็บหลักฐานมาอย่างมากแล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าเขาทำงานในตำแหน่งนี้ได้ดี จนชายคนนี้ไม่เคยได้กลับไปสวมเครื่องแบบตำรวจอีกเลย เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ชอบนะคะ แต่โรเบิร์ตก็ทำงานสืบสวนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีคดีหลายคดีค่ะที่เขาจับกลุ่มตัวคนร้ายได้ ยกเว้นเพียงแค่คดีหญิงสาวสองศพเท่านั้น ซึ่งเขาก็เชื่อมั่นว่าน่าจะเป็นเท็ดบันดี้เป็นผู้ก่อเหตุ ภาพลักษณ์ของโรเบิร์ตนะคะ ออกแนวเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่หมกมุ่นอยู่กับข้อมูลแล้วก็คอมพิวเตอร์ เป็นคนละเอียดรอบคอบ งานเอกสารเป็นสิ่งที่เขาถนัดมากค่ะโรเบิร์ตจะออกจากบ้านตีห้ากลับบ้านหนึ่งทุ่มในทุกๆวัน ความจำของเขาเรียกได้ว่าดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขคดีที่เขาทำ ชื่อเหยื่อสถานที่เกิดเหตุ ลักษณะตอนพบศพ เขาจำได้ทั้งหมด และย้ำกับนักสืบคนอื่นว่า สิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่สำคัญมากที่นักสืบจะต้องจดจำรายละเอียด พวกนี้ให้ได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะทักษะการสอบปากคำของโรเบิร์ตเองก็ไม่ธรรมดา วิธีการสอบสวนของเขานะคะทำให้ผู้ต้องหาต้องยอมรับสารภาพ และที่สำคัญก็คือเขาจับฆาตกรต่อเนื่องได้หลายคนแล้ว ดังนั้นเมื่อมีคนพบศพหญิงสาว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นโสเภณีเนี่ยที่มักจะขายตัวตามถนนไฮเวย์แล้วก็รอบสนามบินนะคะก่อนที่จะถูกฆ่ารัดคอ แน่นอนว่าพอเกิดเหตุดังกล่าวแล้วค่ะ ผู้บังคับบัญชาก็ไม่วายที่จะตั้งโรเบิร์ตเป็นหัวหน้าทีมปฏิบัติการพิเศษนะคะ แล้วก็มั่นใจในฝีมือของนักสืบคนนี้มากๆเลย เมื่อตกลงที่จะไปพบเท็ดบันดี้นะคะ โรเบิร์ตกับเดฟเนี่ยก็มีการเตรียมตัวทำการบ้านมา ด้วยการไปปรึกษากับนักจิตวิทยาว่าเวลาไปถึงแล้วควรจะตั้งคำถามอย่างไร เพราะไม่รู้ว่าเท็ดนั้นจะพูดความจริงหรือพูดไปเรื่อยนะคะ จนเมื่อทั้งสองไปพบกับเท็ดเป็นครั้งแรกค่ะ โรเบิร์ตและเดฟต่างตกใจกับสภาพฆาตกรต่อเนื่องชื่อดังรายนี้นะคะ เพราะว่ามันดูแตกต่างจากสิ่งที่เขารับรู้มา เรียกได้ว่าครั้งแรกที่เจอเขาเจอเท็ดบันดี้ในสภาพที่ตัวสั่นเหงื่อแตกเหมือนคนป่วยด้วยซ้ำนะคะ และเขาก็มาสืบรู้ทีหลังว่าเท็ดนั้นถูกขังเดี่ยวนานกว่า สามสิบ วันแล้ว และตอนนั้นเขาก็ดูไม่มั่นใจแล้วก็ดูเหมือนไม่มีเสน่ห์เหมือนตอนเป็นฆาตกรที่โดนจับได้ แล้วก็ถูกถ่ายทอดผ่านในทีวีนะคะ แต่อย่างไรก็ดีค่ะ พอตั้งหลักได้ เท็ดบันดี้ก็กลับมาเป็นชายที่มีเสน่ห์ที่ดูสุดอันตรายอีกครั้ง โดยข้อมูลที่เท็ดให้แก่โรเบิร์ตและก็เดฟนะคะ เขาบอกว่า นักฆ่าแห่งแม่น้ำกรีนเนี่ยมักจะกลับไปที่เกิดเหตุเดิมๆเสมอ บางทีเขาจะเอาศพที่เพิ่งฆ่ามาทิ้งไว้จุดเดิม และเขาก็จะมีเซ็กกับศพเหล่านั้นด้วย ถ้าเราพบซากศพที่ถูกนำมาทิ้งใหม่ๆ ก็ให้ไปเฝ้ารอดูได้เลยเพราะฆาตกรจะแวะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง การพูดคุยครั้งนั้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะหนักไปที่นักฆ่าแห่งแม่น้ำกรีนซะส่วนใหญ่ค่ะ จนดูเหมือนว่าเท็ดนั้น ดูเป็นคนที่น่าอิจฉาไปเลยนะคะในการสืบสวนสอบสวนในครั้งนั้นเนี่ยเพราะว่าเท็ดดูจะแย่งความโด่งดังไปจากการสัมภาษณ์ของโรเบิร์ตนะคะแต่สุดท้ายแล้วในช่วงขณะการสัมภาษณ์ก่อนจะจบลงโรเบิร์ตตัดสินใจถามเท็ดถึงคดีหญิงสาวที่ทะเลสาบเมื่อหลายปีก่อน เขานำเสนอหลักฐานแล้วก็หวังให้เท็ดนั้นรับสารภาพในคดีที่เขาค้างคาใจอยู่ แต่อีกฝ่ายหรือเท็ดบัดดี้นั้นก็ยังคงปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำ เรียกได้ว่าในการไปสัมภาษณ์ครั้งนั้นเท็ดพูดความจริงทุกเรื่องเกี่ยวกับนักฆ่าแห่งแม่น้ำกรีนแต่พอถึงเรื่องศพหญิงสาวที่พบในทะเลสาบนั้นเขากลับโกหกนั่นเอง เรื่องราวของนักสืบ ผู้เก่งกาจคนนี้นะคะโรเบิร์ตกับเดฟเนี่ยจะดำเนินการต่อไปอย่างไรและเขาจะสามารถจับกุมตัวนักฆ่าแห่งแม่น้ำกรีนได้ด้วยสาเหตุที่เท็ดบัดดี้ให้หลักฐานข้อมูลมาหรือเปล่านะคะก็ติดตามรับฟังกันได้ใน episode ปิดท้ายของสัปดาห์ก่อนจะไปหยุดสังสรรค์ปีใหม่วันนี้ฝนวราศินีสิงห์สุวรรณต้องลาคุณผู้ฟังทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ